สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง Big จิ๋ว ชาแนล เนาะ วันนี้พี่อ้อยให้มาดู <laughs> ลูกสาวกับหลานชายทำต้นคริสต์มาส ลงทุนไม่ใช่ต้นไม้นะ ข้างในเป็นไม้ไผ่แล้วมาจับมัดรวมกันเป็นโดม เห็นไหมเห็นพื้นเห็นพื้นขามันไหมคือไม้ไผ่นะ
มา มาดูเดี๋ยวก็เจอ
ด้วยความที่
มาดูของจอ
ดูแล้วครับดูแล้วครับจะพูดสวนสิครับ
เดี๋ยวก็เจอ
เออแม่เจอแล้วแม่เจอแล้วอยู่พูดสวนสิ
เดี๋ยวมันจะลองเจอ
เดี๋ยวแม่อัดวิดีโอนี่เห็นไหม
ลอง เดี๋ยวมันลองเจอ
ด้วยความที่ลูกสาวมันอยากทำให้อ่าลูกชายมัน เห็นมันเล่นนะ เดี๋ยวเขาก็เอาไว้จัดปีใหม่ด้วยสวยไหม ลงทุน หลักร้อย ใครมาใครมาไปดูสิ ใครมา
เราจะเอา
ใครมาไปดูที่ใครมานอกบ้าน เดี๋ยวจะจะบอมมามามาเข้าในกล้องแล้ว มาเข้าในกล้องดู ดูกลางคืนถึงจะสวยเพื่อนๆเพราะตอนนี้มันกลางวัน กลางวันกลางวัน มันเกี่ยวอะไรกับไทยไหมเนี่ยไอไอไอ ประเพณีคริสต์มาสคริสต์มาสเนี่ย คนไทยก็ ไม่บ้าตามตามก็นะ ก็มา จากในช่อง YouTube เส้นเคย แล้วก็ใส่อะไรบ้าง ก็มี สปา แล้วนอนดูอะไรอ่ะ มันนอนเฝ้าเลยเด้อเพื่อนๆ <laughs> เจ๊บอมครับ เจ๊บอม ดูอะไรอ่ะ เขาก็ช่างจะทำนะ จิงกะเบลจิงกะเบลกะเบล ร้องไงวะ ร้องไง
มันไม่ใช่ร้องอย่างนั้น
เอาร้องไงร้องให้ยายฟังนี่
มันต้องมีของขวัญถึงจะได้มันร้องได้
มันต้องมีของขวัญมันถึงจะร้องได้เบียนกรรม เนี่ย
นี่
เนี่ย <laughs> ร้องไม่เป็นก็เปิดเอาเว้ย
เอามาให้ ดูหน่อย อ้าว
ใช่ไหมใช่เพลงนี้ไหม
ใช่
เยีย โอ้ย Happy New Year มันปีใหม่หรืออะไร
คริสต์มาสปีใหม่ คริสต์มาสมันมี
มา นี่ดี
คริสต์มาสมันมีสองอันน่ะ
เออ อ่ะละเจบอมร้องสิลูก Happy New Year
จะดูคริสต์มาสที่ดูตอนเช้า ที่ย้ายเข้าไปในคริสต์มาสไง
เนอะ แล้วเราจะไปเอาของขวัญจากไหนล่ะ
อืม
ใครจะมาให้ของขวัญเราซันตาคลอสเหรอ เราต้องเอาอันเนี้ย ไปเอาถุงเท้าไปแขวนในไว้หน้าบ้าน แล้วให้ซันตาคลอสเอา ของขวัญมาใส่ เดี๋ยวซันตาคลอสขี่ อะไรนะ ขี่อะไรอ่ะ
ที่เจเจบอร์ดที่นั่งอ่ะ
โอ้ขี่สเก็ตบอร์ดที่นั่งมันรู้อีกนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็บินมาเหรอ อ้าวไอ้เหมียวมาเข้าเฟรมแล้ว เหมียว ไปไล่มันออกได้มันจะไปทำพังของแม่เหมียว เหมียวเอ้ย ไป เหมียวเหมียว คงไม่มีลิขสิทธิ์หรอมั้งเนาะ <laughs> เรียกนะ
จะเรียกมันมาแล้ว
อืม
เรียกมันออก
มันก็อยากมาชมต้นคริสต์มาสเหมือนกัน ใช่ไหม
มันอยาก มันอยากมาดูคริสต์มาสน่ะ
อืมมันก็อยากมาเล่นกับเจบอมเอง เอาเอาเอา
มันอยากดูการ์ตูนน่ะ มันก็เลยเข้ามานี่มันอยากดูการ์ตูน มันอยากดูการ์ตูนแต่จะเอาการ์ตูน แต่จะเอา จะเอาผู้ช่วย ให้ ดู
อืม
แรกไปไหน
ทำงาน ไม่ได้บอกกู เอิ้นแต่บอกหลอด ใครเห็นเคสโทรศัพท์ยายบ้างวะ
อยากได้ อยาก
จะบอมเห็นเคสโทรศัพท์ยายไหม ที่เป็นลิปบิดลิปบิดน่ะโอ้ย
ดูไม่เป็นหรอก
อืมก็มีความสุขของมันนะ
เปิดอันไหนอ่ะ
นี่ไง เอาไปเต้นแล้ว ไหนไหนหมวกซันตาคลอสไปไหนหมดอ่ะ New Year โอเค คืออะไรอ่ะ ในกล้อง ลูกแก้วของฉันเหรอ <laughs> เหมียวเอ้ย
มันอยากมาเล่นที่มันอ่ะ มันอยากมาเล่นที่มัน
มันจะเล่นแล้วมันจะดึงของแม่มึงแล้ว
จะเหยียบมัน จะเหยียบ
เหมียว
จะเหยียบให้มัน
คลิปนี้พี่อ้อยขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ